เรื่องหาเงินก็เก่งกว่าโยมพ่อ
เก่งกว่ามาก <laughs> ตอนนี้พอเสร็จแล้วก็พอไปแต่งงานกับโยมพ่อแล้วเขาก็จะไป อยู่ทางอีสานเป็นหลัก
ไปใช้ชีวิตครอบครัว
ไปใช้ ไปอยู่ทางพ่อคุณพ่อย้ายไปอยู่ที่นั่นก็ลูกก็ไปเติมกันทางอีสาน ก็ สองคนก็เลี้ยงลูกมาเนี่ย มีลูกชาย3 คน
อืม
มีผมเนี่ยคนโต ก็เลี้ยงดีไม่ดีก็เลี้ยงจนได้เป็นพลเอกอ่ะ นะคนที่สองก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน ก็จบ ABAC แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่อเมริกา แล้วก็ มาเป็นผู้จัดการภาคอยู่ที่สิงคโปร์ สักพักหนึ่งอายุ50ก็ early ออกละ คล้ายๆว่า
เราลูกผู้ชาย
พอเอาเท่าที่ พอที่จะ มีความสุขเก็บเงินได้เลี้ยงลูกได้ แล้วก็พอสุดท้ายก็อีกคนหนึ่งคนที่สาม
อ่า
ก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน ก็ไม่รู้แม่เลี้ยงดีไม่ดีแหละคนนั้นก็เป็นพลเอกเหมือนกัน ครับคนที่สามก็แต่ว่า ตอนนี้ สองคนเขาก็มีครอบครัวก็จะมีโยมแม่ ผมเนี่ยท่านหมอว่า อยู่กับผมเพราะผมยังไม่มีครอบครัวก็ค
ดู
อยดุคอย <laughs> ดุกันผัดกันดุนะครับอันนี้ก็เล่าประวัติคร่าวๆก่อนนะครับตอนนี้ช่วงที่อยู่อีสานเนี่ย ช่วงนั้นก็จะ ทำมาค้าขายอ่ะเปิดร้านทำเสริมสวยทำผม
อ่า
ตัดเสื้อผ้า ขายทัพเปอร์แวร์จนติดอันดับตัวแทนต้นๆของประเทศตอนทัพเปอร์แวร์นะฮะตอนหลังก็บริษัทประกันที่เขารู้จักเนี่ยเขาก็มาทาบทามไปเป็นตัวแทน ตัวแทนก็คือ ตอนแรกก็เป็นตัวแทนก่อนตอนหลังเห็นว่า
ผลงาน
มีผลงานก็ให้ ไปคุมเป็นผู้จัดการภาคของบริษัทประกันภัยอาคเนย์
อืม
ตอนนั้นก็
สาขา
ผู้จัดการภาคก็ควบคุมดูแล
อืม
อีสานตอนบน อุดรขอนแก่นเลยสกลนครนครพนม นะครับ
มุกดาหาร
มุกดาหารร้อยเอ็ดลงมาถึงเนี้ย
อืม
แล้วก็จะมีการแข่งขันผลงานกันประจำปีเนี่ย ของโยมแม่ที่เขาไปนะท่านหมอท่านก็จะ สามารถพาลูกน้องเนี่ย
คุม
พิชิตอันดับหนึ่งผลงานของประเทศชนะในกลุ่มในดังๆในกรุงเทพอะไรช่วงนั้นน่ะก็พาลูกน้องได้ไปทัวร์ไป เที่ยวมีผลงานได้รับรางวัลได้พูดง่ายๆว่าเขาก็ มีชีวิตความเป็นอยู่ในอาชีพนี้อย่างมั่นคง และที่มันจุดเป็นพลิกผันก็คือว่าโยมแม่เนี่ย ก็มีโอกาสพาคณะเนี่ย มาฟังธรรมมากราบพระอาจารย์ตอนยุคแรกๆที่กรุงกเวีย
อืม
แล้วก็ ลูกศิษย์ พระอาจารย์ทั้งไอ้ลูกศิษย์ไอ้ทีมงานทั้งหลายน่ะก็พูดง่ายก็เป็นลูกศิษย์เขาก็มีความ ปลื้มปิติในพระอาจารย์เนี่ยก็มาตอนนี้โยมแม่ก็ จะ เลื่อมใสพระอาจารย์มากช่วงนั้นก็จะไปทำ คล้ายๆว่าพอโยมพ่อเกษียณเนี่ยเขาก็จะมี ญาติญาติโยมแม่เป็นคนเมืองกาญ เขาก็จะมาอยู่ที่
ส่วนทุเรียน
อำเภอทองผาภูมิเขาก็จะบอกว่าให้มาหาเอาที่มาอะไรที่ทองผาภูมินี่สิ เสร็จแล้วก็โยมแม่ก็ ไปกราบเรียนพระอาจารย์ว่าเนี่ยเขาอยากจะให้มาอยู่ทองผาภูมิอะไรเงี้ยที่ท่านหมอพูดเมื่อกี้
อ่า
ว่าท่านก็บอกว่า คล้ายๆว่าท่านก็ เห็นดีด้วยว่าให้มาเอาที่ตรงนี้เอาไว้มันจะได้เจริญก้าวหน้าก็พูดง่ายๆว่า ท่านสนับสนุน โยมแม่ก็เลยไปลาออกจากการเป็นผู้จัดการ ภาคของบริษัทอัคนีซึ่งตอนนั้นกำลังดังกำลังพูดง่ายๆกำลังทำเงินแล้วตอนนั้นก็มีเงินอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็มาซื้อที่ที่นี่ก็ได้ประมาณ500ไร่ที่อำเภอทองผาภูมินะอยู่
ที่หลังวัดที่วัด
ไม่ได้ซื้อด้วย
ก็
เขาจับให้
เขาจัดให้เป็นญาติพี่น้องช่วงนั้นก็จัด
จับ
ก็ได้ที่ตอนนี้ก็ปลูกยางพาราไป200-300ไร่ปลูกทุเรียนปลูก ผลไม้ลองกองปลูกมังคุด มี มะม่วง
เนาะ
มีอะไรทั้งหมดเนี่ย ซึ่ง มันก็เป็น ผลผลิตที่ทำให้รายได้
ไม่หยุด
ไม่แล้วช่วงนั้นยางราคาดีมากเลยช่วงนั้นเป็นช่วงราคากิโลละ100 กว่าบาทช่วงนั้นมันก็เลยทำให้มีปัจจัยโยมแม่ก็เลย
ทำบุญหนักมาก
ทำบุญเป็น
สะพานบุญ
พระลูกศิษย์พระอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย รู้จักตั้งแต่ก่อนนะอีกถ้าเป็นท่าน ถ้าพูดง่ายๆว่าเป็นถ้าเป็นท่านอุดรเจ้าคณะจังหวัดเนี้ยก็
เห็นตั้งแต่พระขาว
รู้จักท่านตั้งแต่ท่านเป็นพระขาว
เห็นตั้งแต่พระขาว
ท่านยังไม่บวชเลยตั้งแต่ตอนนี้ท่านอุดรก็ไปเผยแพร่สร้าง
สุโขทัย
ที่สุโขทัยจนได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์เนี่ย ท่านสมานท่านหลวงตาสายหยุดท่านหลวงปู่ดีโลกเนี่ยโยมแม่ก็จะรู้จักมาตั้งแต่นั้น ญาติโยมก็รู้จักกันรุ่นเก่าๆบ้านสมใจนึกอย่างเงี้ยซึ่งเป็นคนดูแลสร้างอะไรของมันมาอันนี้ก็จะเป็นลำดับเข้ามา และช่วงพระอาจารย์มี เรื่อง ที่วัดราชาท่านอยู่ที่เนี่ยโยมแม่ก็จะมาอยู่ที่นี่ ก็มาช่วยอะไรล่ะ
เป็นหัวหน้า
เป็นปากเป็นเสียงเป็นหัวเรียกว่าอะไรเป็นหัวหน้าม็อบ
ปกครอง
หัวคะแนน
เป็นหัวหน้าม็อบพาไปตรงนั้นไปตรงนี้
ไปปิดโรงพิมพ์มัน
ไปเรื่องของมติชนไปเรื่องอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็จะ
มติชนกับข่าวสดไง
แต่ในช่วงนั้นก็จะเป็นลักษณะมาอยู่ที่นี่ญาติโยม ที่เลื่อมใสพระอาจารย์ก็จะมาอยู่ที่นี่กันแน่น
รวมตัว
จนสุดท้ายเนี่ยพระอาจารย์จะอยู่ตรงนู้นใช่ไหมฮะ
ต้องขุดเมตตา
อยู่กติข้างหน้านะ
กุฏิเมตตา
อ่า
นะตอนนี้ญาติโยมก็จะมาอยู่มา
ไปถุนศาลา
หาที่หลบใช่
จัด
เสร็จแล้วก็มาสุดท้ายมาที่หลวง พระอาจารย์สละคอง
สลับ
ผ้าเขียว
ผ้าเขียว
ที่ต้นโพ
ที่ใต้ต้นโพที่
ครับจากนั้นมาหลังจากนั้นก็ไปเข้าไปใน
ได้ย้อมผ้ากันทั้งคืน
ไป เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ เกิงกะเวีย
ที่เกิดเวียวิเจีย
ไปที่นั่นก่อนไปที่ตากยาหนองตากยา
ไปน้องตัก
อ่า
แล้วก็ไปเกิงกะเวียแล้วก็เข้าไป
ยา
หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่พวก เราได้รับทราบกันนะ
เพราะตอนนั้นนี่เขาเป็นทหารแล้วไง
มาพระอาจารย์ก็จะเป็น
เราบอกไม่ต้องกลัวมันแต่งเครื่องแบบมาทั้งสองคนเลยไปส่งพระอาจารย์ที่หนองตักยา
<laughs> ตอนนี้พอพระอาจารย์เข้าไปที่นั่นมันก็จะเป็นขั้นตอนเป็นเรื่องราวที่พระอาจารย์ได้มี ลำดับเหตุการณ์พวกเราคงจะรู้เรื่อยมา หลังจากนั้นก็ท่านก็ปลีกไปอยู่ที่ต่างประเทศที่อเมริกา
นั่นแหละพระอาจารย์บอกว่าจะไปนั่งเรือเล่นเราบอกว่าเรือพระอาจารย์ขึ้นได้กี่คนบอกขึ้นไม่ได้คนเต็มแล้ว แล้วพระอาจารย์ก็หนีไปเลย
อันนี้พระอาจารย์ก็ไปที่อเมริกาตอนนี้โยมป้า
ไปเขมร ไปทำวีซ่าที่เขมรไง
โยมแม่เนี่ย ตรงนั้นไม่เป็นไรละอันนั้นเป็นขั้นตอนที่เขาอธิบายกันมาแล้วว่าพระอาจารย์ไปยังไงมีขั้นตอนไงแต่นี้เอาเรื่องของเราว่าพอพระอาจารย์ไปอยู่อเมริกาโยมป้าก็จะตามไปอยู่ที่อเมริกาด้วย
พระอาจารย์อะ
เป็นระยะระยะถ้าไปอเมริกานี่ถ้าผมนับดูในวีซ่าดูอะไรเนี่ย มากกว่า12รอบ
โอ้โห
นะครับที่ไปอเมริกาเนี่ยถ้าไปอยู่หนึ่งก็จะอยู่นานที่สุดเท่าที่อยู่บางครั้งก็อยู่ถึง6 เดือน
เดือน เดือน
บางครั้งอย่างน้อยก็90วัน3เดือน ไปอยู่ที่นู่นนะครับก็ตั้งแต่ยังไม่สร้างวัดอ่ะ ก็ในรูปเก่าๆที่ส่งให้ท่านหมอดูก็จะมีไปช่วยกันพัฒนาไปเก็บลูก
แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียไปอะไร persimmon อะไรเนี่ย
อ่า
ไอ้เรา
ก็ในรูปก็จะมีรูปท่านเอ็กเนี่ยเป็นผ้าขาว
อ่า ผ้าขาวใช่
ช่วยกันเข็นช่วยกันเอาไปขายตลาดหาเงินเข้าบำรุงสร้างวัดกันช่วงตั้งแต่ตรงนู้นมาน่ะ
ก่อนปี 90
แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆช่วงนั้นก็จะมีโยมที่เป็นแม่ชีที่เป็น ไปอยู่ดูแลพระอาจารย์ก็มีโยมแม่ชีวิมล
อ่าแม่ชีวิมล
กับแม่ชีอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
แม่ชี
ประมวล
ป้าประมวล
ประมวลประมวลคำแดง
ประมวล
ที่ตายไปแล้ว
บาประมวลไป
ครับตอนนี้ช่วงนั้นก็ไปกันหลายรอบพอไปปุ๊บก็จะพาญาติโยมเมืองไทยเนี่ยไปเป็นคณะ เท่าที่พอจะไปกันได้เพื่อจะ
แต่ไม่เอามากเอา5 คน
ไป ทำบุญ ร่วมกันช่วยพระอาจารย์ในการสร้างวัด อันนี้ก็จะมีโยมที่ไปกันหลายๆรอบก็จะมีโยมป้านางโยมป้านางมานั่งตรงนี้หน่อย
<laughs>
นะในโยมป้านางนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นญาติพี่น้องของ คุณแม่เป็นเหมือนน้องสาวอันนี้ก็ยังสาวอยู่ก็80กว่าแล้วนะเนี่ย
เสียง
แล้วก็มีโยมปิ๋วนะอันนี้ก็จะ
อันนี้
อันนี้ยัง
เป็นเหมือนหลานสาว
ยังเด็ก
บ้านเขาอยู่กว้าง
ยังเด็กอยู่
ก็ท่านเก่งมาก็เลยบอกว่าเอาตรงนั้นแหละ
อันนี้ก็60กว่าแล้วนะ อันนี้โยมบ้านเนี่ยบ้านเขาจะมีที่พอโยม
จอดรถได้เยอะๆท่านแดงมาท่าน
ท่านเก่งท่านแดงอะไรเนี่ยก็จะ
เก่งมาเนี้ยก็เอาไปไว้บ้านนี้เขามีที่ให้นอนเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
รับรองเป็นสมัยท่านประกาศสิทธิ์ก็เคยทำเป็นกุฏเหมือนเป็นอาสมเล็กๆอ่ะ
อ่า
ท่านก็จะไปพักไปปฏิบัติแสดงธรรมพาอะไรกันเงี้ยฉะนั้นช่วงนั้นก็จะเหมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกันก็ไปอเมริกานี่ก็ 4-5 ครั้งกันเนี่ย
อ่า
ไปถึงที่ไรก็ต้องไปที่
ไอ้นี่ไปฝังลูกนิมิต
ไปอะไรก็ต้องไปที่พระอาจารย์ทุกรอบ
วัดพระตอนนี้
ตอนอยู่โรงพยาบาลก็ได้ไปกราบ
ตอนไปเยี่ยมพระอาจารย์ป่วยที่โรงพยาบาลตอนท่านมีอุบัติเหตุ
อ๋อที่อยู่
โยมป้านางก็ไป
แต่ตอนนั้นนะที่ไปช้าน่ะ
แมคเคนนอน เซาท์ดาโกตา
เป็นงานศพของหลวงพ่อพุธไง
อ่า
ก็ไม่เป็นไรตอนนั้นก็ทำหลวงพ่อก็เป็นลูกศิษย์ตอนที่ไปอยู่ทางด้านอีสานก็ไปกราบ
หลวงปู่
ปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงปู่ฟั่น อาจารย์โลที่วัดป่าอุดมสมพรน่ะโยมพ่อเป็นทหารหมอก็จะต้องเข้าไปดูแลไป พระทั้งหลายไปวัดความดันไปอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ตามไปก็ไปปฏิบัติธรรมถวายตัวเป็นลูกศิษย์
ไปนวดเท้าหลวงปู่ฟั่นพ่อเขานะ
ครับ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นหลวงปู่ล่าที่ภูจ้อก้อ
เจ้าค่ะ ถูกเจ้า
แต่หลวงปู่ล่านะไปอยู่ปฏิบัติธรรมกับท่านเลย
ครับ แล้วต่อมาที่องค์ที่ ผูกพันมากก็เป็นหลวงพ่อพุธฐานิโยที่วัดป่าสารวัน แล้วก็มาหลวง พ่อองค์ล่าสุดก็คือหลวงพ่อพระอาจารย์ยันตระเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ไป
อ่า
อเมริกานี่ก็ไปปุ๊บรอบสุดท้ายที่ไป2 ปีก่อนที่2 ปีก่อนปี 2025 กับ 2023 เนี่ยไปกราบพระอาจารย์ ครั้ง สุดท้าย ที่ได้มีโอกาสไปอเมริกาเนี่ย เพราะว่าจะไป 2025 จองตั๋วไว้วันที่ 25 มีนาพระอาจารย์ก็
เออ ซึ่งก่อน
ละสังขารไปตั้งแต่วันที่ 9 มีนา ปี 2023 เนี่ยคณะนี้ก็ไปกันเนี่ย
เลย อ่าได้ไปด้วย
ครับก็
ก็พระอาจารย์บอกจะได้รักษาให้หายเลยเดือนหนึ่งทุกโรคเลย
อันนี้พอปี 2023 เนี่ยพระอาจารย์ก็ เมตตา
อ่า
นะครับพาไปครึ่งอย่าง 15 ถึงเกือบ 20 วันน่ะครึ่งเดือนน่ะมากกว่าครึ่งเดือนเดินทางประมาณ 5-6 พันกิโลเนี่ย
แต่ท่านหมอก็ไป
จาก
ไป
ด้วย
ครับก็มี
ด้วยไปด้วย
พระอาจารย์มีท่านหมอมีท่านแดงขับรถแล้วก็มีโยมนั่งไปเนี่ยก็ไปอเมริกาท่านก็จะไปเยี่ยมพื้นที่ที่ท่านเคยอยู่ท่านไม่ได้ไปนาน คือกราบเรียนท่านว่างวดนี้ผมจะไปทางวัด ทางซีแอตเทิลพุทธางกูล
อ่า
พระอาจารย์บอกว่า โทรศัพท์คุยกันนะตอนจะไปพระอาจารย์บอกว่าอาตมาไม่ได้ไปทางนั้นนานแล้วผมเลยถือโอกาสเลยไม่ได้ไปนานแล้วก็ นิมนต์พระอาจารย์ได้พาพวกเราไป พระอาจารย์ก็บอกว่ามานี่มาแวะที่นี่แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วพอไปถึงปุ๊บพระอาจารย์ก็บอกไปเช่ารถไปอะไรต่ออะไรก็มีพระสามมีพระอาจารย์ท่านหมอท่านแดงมีโยมอีกสี่ ก็เช่ารถกันไปเดินทางกันไป ครึ่งเดือน นะครับท่านก็แวะไปเรื่อย ทางด้านนู้นพระก็ได้ ครับได้ง่ายๆว่าได้อานิสงส์ท่านวุฒิพระอาจารย์ก็ไปแวะไปโปรดท่านที่วัดท่านวุฒิที่โอเรกอน
ใช่
ท่านใหญ่ก็ไปโปรดที่คารามาที่โอเรกอนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
คารามา อ่า
นะฮะ
ท่านรัศมี
แล้วก็ไปที่ท่านรัศมี ที่โอลิมเปีย
โอลิมเปีย
ซึ่งพระที่เป็นลูกศิษย์ท่านมาเก่าเนี่ยท่านก็ดีใจนะครับว่าพระอาจารย์ได้มีโอกาสไปโปรด เราก็ได้อานิสงส์ในครั้งนี้ไปด้วยก็คือว่าได้ติดตามพระอาจารย์ไป
เพราะวัดท่านรัศมีเราคนไปสร้างซะเยอะ
นะครับ
ตั้งแต่ตอนเขาแจ้งมาไอ้ เด็กที่ มันมีครอบครัวเป็นฝรั่งอ่ะ เราบอกต้องเอามาประชุมใหม่เธอต้องเอาแฟนเธอมาด้วย เราไปบอกเขาเขาโทรไปบอกเราว่าเขาจะยึดวัดแล้วแล้วพวกหนูจะไปทำบุญที่ไหน
คือวัดนั้นเป็นวัดที่เมืองโอลิมเปียซึ่ง
ที่ท่านสมชายอ่ะ
เป็นเมืองหลวงของรัฐ วอชิงตัน
นั่นแหละแล้วก็
ครับห่างจากซีแอตเทิลประมาณสักเกือบ100 กิโล อันนี้วัดนั้นตอนแรกก็มีปัญหากันเนี่ยตอนนั้นโยมแม่ก็จะอยู่ที่ เอสคอนดิโด
อยู่
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็ไปกัน นั่งรถไปโอลิมเปีย วัดพุทธางกูลกันเนี่ยก็จะมี ไปกัน3 คนเคยมาเล่าว่ามีโยมแม่ แม่ชีวิมล แล้วก็โยมเกี้ย สมัยเป็นพระ
เออ
ตอนนั้นเป็นพระ
เออ
แล้วคราวนี้ก็แม่มนก็ไม่กล้าไปขอพระอาจารย์ ว่าขอก็ไม่ให้ แล้วก็ท่านเกี้ยตอนนั้นเป็นพระ
เออ
ก็บอกท่านเกี้ยก็ไปสิไปขอท่าน ไม่ต้องหรอกต้องโยมว่า อาตมาไปขอก็ไม่ให้ไป จะไปได้ยังไงมันไกล แล้วเราก็บอกถ้าหากให้เราขึ้นไปเราก็ไม่ยิ่งไม่รู้ใหญ่ แล้วเขาก็บอกว่าไปทางเส้นห้านี่เรื่อยไปเลยแบบเกาะติดให้เส้นห้าเนี่ย
อ่า
มันจะผ่านทางแยกเข้าวัด
ไปได้
แล้วถึง exit นี้ เลี้ยวเลย เลี้ยวซ้ายเข้าไป แล้วก็เข้าไปหน่อยพอเห็น เครื่องหมายของคริสต์ ให้เลี้ยวขวาเข้าไป แล้วก็
ตรงนั้นมันจะเป็นมีโบสถ์คริสต์ใหญ่ๆอยู่ทางเข้าวัด
พอสุดโบสถ์อะมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกนิดเดียวก็ถึงวัดพุทธังกูล นะวัดไทย
พูดก็ไม่ได้อ่านก็ไม่ออกแต่ไปพาไปได้
ที่ ของเราเสร็จแล้ว เราก็เลยบอกว่า อย่างนั้น ถ้าอย่างเงี้ยเราไปพูดได้ พอพูดพระอาจารย์บอกโยมเคยไปเหรอ บอกให้โยมคิดว่าโยมจะต้องไปค่ะเพราะเขาร้องไห้มา วัดจะโดนยึดแล้ว
อ่า
แล้วท่านสมชายก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเราก็ว่าอย่างนี้ได้แต่เอาตังของพี่น้องมา
อ่า
ถ่ายเป็นงวดงวดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอคนนี้ไม่มีจ่ายเขาก็จะยึดไงเราก็จ่ายเงินไปเยอะแล้วเราก็เสียเงินเปล่าๆใช่ไหม เด็กๆพวกนั้นก็ลูกเขาจะเรียนหนังสือมั่งอะไรที่มันรับไปเดือน1,000 1,500อะไรอย่างเงี้ย ที่เราก็รวมกันไปจ่ายค่าที่เป็นงวดงวด
ปารวนาไว้คนนี้500เหรียญคนนี้1,000เหรียญเนี่ย
น่ะเขาหยุดไปเยอะ
พอถึงเวลามันก็ มีปัญหาก็ทำต่อเนื่องไม่ได้
คราวนี้เงินมันก็ขาด
อ่ะตอนนี้ไปหาพระอาจารย์แล้วว่าไงต่อเอ้าเดี๋ยวเพิ่งไป
คราวนี้ก็เลย พอเราไปเนี่ยเงินมันก็พอ
ไม่ใช่พอไปพระอาจารย์ก่อนที่ขึ้นไปขออนุญาตพระอาจารย์น่ะ
ขอพระ ญาตนะพระอาจารย์บอกว่าโยมไม่เคยไปเหรอ เราบอกว่า ไม่เคยไปแหละแต่โยมฝันว่าโยมไปได้ ท่านอาจารย์ก็เลยบอกเอาไปได้ก็ไปเลย
อ่าฮะ
ถ้ามีคนเก่งขนาดนี้ไปได้พาไปได้ก็ไป แม่มนก็ไม่รู้เรื่องอะไรอะท่านเตี้ยก็ไม่แต่ถ้าพระอาจารย์ไม่ได้บอกว่าท่านเตี้ยไม่มีใบขับขี่นะ
เหรอ
ไม่ได้บอก
โอ้โหน่ากลัวจัง
แล้วที่
ถ้ารู้นี่ก็จับขังคุกเลยนะให้ใบขับขี่อ่ะ
โยมไปรู้เอาตอน เราก็ไปรู้เอาตอนที่ให้ท่านเตี้ย ท่านก็จะเอาไอ้ อะไรอ่ะ มันมีป้ายอยู่อ่ะเราก็ว่าไอ้เนี่ยมันไก่นะ
F15
ไปสั่งอาหารกันตามเกาะเส้นห้าเนี่ยร้านอาหาร
ก็เส้นห้านี้เราก็ลงไป แล้วเราต้องเห็นร้านอาหารแต่เราไม่เข้าไป พาไปฉัน จะไปซื้อมาให้ฉันอยู่ข้างล่าง
อ่า
แต่ไม่ต้องขึ้นเส้นห้าได้นะไอ้ตรงนั้นนะ
อ่า
ที่รถไปจอดนะ แล้วเสร็จแล้วพอไป ก็ไปเกาะเส้นห้าทั้งเข้าอะไร มันไปผ่านรัฐอะไรนะ
โอเรกอน
โอเรกอน
ไม่ใช่หรอกอีกรัฐหนึ่งอะ
วอชิงตัน
วอชิงตัน
มันมีแคลิฟอร์เนียโอเรกอนและ
นะ แล้วคนนี้มัน
สาม
วอชิงตัน
รัฐต่อกัน
สามรัฐต่อ
นั่นแหละมันอยู่ในเมืองไงเราก็เกาะดีๆนะในเมืองมันจะหลุด
อ่า
เส้นห้าจะหลุด
อ่าฮะ
อ่ะต่อตรงนี้ไป
แล้วคราวนี้ก็ไปก็ไปประชุม แล้วตอนหลังโยมก็ไปอยู่ที่นั่นนาน
อยู่ที่รัศมี
ก็ไปเอาไอ้ตังค์ยังไม่พอก็ไป สั่งไอ้หมอลำมาจากเมืองไทยอ่ะ เพราะมันมีลาวมีเขมรมันชอบ
ใช่ลาว
แล้วก็ไป
มา
เขมรไทย
มา
เช่าหอเขา
มาทำเป็นเหมือนคอนเสิร์ตเนี่ย <laughs> คอนเสิร์ต
ทำเป็นคนจัดงานเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ไปซื้ออะไรไอ้ตรงบ้านใกล้ๆกับกองทหารน่ะมันมีบ้าน พวกคนไทยอยู่เยอะนะ
มันมีค่ายทหารอยู่
ใช่กองบินค่ะ
ค่ายทหารแถวแถว
นั่นน่ะ
แถวแถวใกล้ๆวัดเนี่ย
ไม่ไกลไปเท่าไหร่อ่ะ แล้วมีค่ายทหารอยู่